ครับสวัสดีครับผมจำลองอยู่จันทร์ อยู่บ้านตำบลโค้งไผ่นะครับก็มาดูธนาคารน้ำใต้ดินได้ยินมานานแล้วแต่ก็วันนี้มาดูด้วยตัวเอง นะก็ดีครับ ก็เป็นการเก็บน้ำไว้ใต้ดินแล้วก็เอาขึ้นมาใช้ตอนเวลาที่ว่ามันต้นพืชมันต้องการ ถ้าน้ำเหลือเยอะมันก็ลงใต้ดินถ้าต้นพืชต้องการก็ดูดน้ำขึ้นมาใช้แล้วก็ชาวบ้านเราเกษตรกรเราก็ได้นำ ได้น้ำและความชุ่มชื้นของดินเนี่ยครับปลูกพืช ทางการเกษตรและมีรายได้หมุนเวียนอยู่ตลอดทั้งปีครับครับแค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราได้ต้อนรับคณะ ของธกส.ซึ่งพา ลูกค้านะครับหรือที่เป็นลูกค้าธกส.อยู่เนี่ยนะครับ มาศึกษาดูงานในเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินแก้แล้งแก้ท่วมแก้จนเนี่ยนะครับ ได้มาที่ จุดบาลาย สิริปัญโยแห่งนี้นะครับซึ่งถือว่าตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์ห้าหกร้อยกว่าคณะเนี่ยนะครับ จะมาที่นี่ทุกคณะนะครับ วันนี้ถือว่าท่านก็โชคดีซึ่งอยู่ตำบลใกล้เคียงกันหรือในตำบลด้วยเนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับหัวหน้าที่ทำโครงการมาวันนี้นะครับในเรื่องของการศึกษาดูงานก็ ฟังจาก หัวหน้าธกส.นะครับสาขาโค้งไผ่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เองพวกในตำบลหนองแหกก็เป็นลูกค้าของธกส.กัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเป็นร้อยก็ได้นะครับก็ ก็อยากจะฟังจากจากท่านว่า วัตถุประสงค์ ที่ทำโครงการนี้มาดูธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเพื่ออะไรอย่างไรเชิญครับแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผม นพดลจันทาภูนะครับ เป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจของธกสสาขาโค้งไผ่นะครับ พอดีว่ามีโครงการของ อ่าพัฒนาพัฒนาลูกค้าแล้วก็ฟื้นฟูลูกค้าเกษตรกรรายคนเนาะประจำปีก็เลยได้ คัดเลือกเกษตรกรของ ลูกค้าธกสมามาศึกษาดูงาน ซึ่ง จากการ คิดคัดเลือกว่าจะเอาที่ไหนยังไงก็ เราก็หา อ่า ที่ใกล้ตัวเราที่มี มีเอ่อมีหลายท่านบอกมาว่าได้ประโยชน์จริง ก็คือมาที่นี่คือของอบต.วังแหคือก็คือเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินครับ ก็เลยพามาดูของจริงว่าเอ่อเขาทำงานยังไง มีระบบอะไรบ้างครับ ก็เลยพามาดูมาศึกษาดูงานของจริงว่าสิ่งที่อบต.สิ่งที่ของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยได้ประโยชน์ที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับ ได้ประโยชน์ยังไงถ้าน้ำน้ำเรามีเนาะน้ำเรามี แล้วก็ดินเราก็จะดีนะครับ ถ้าดินดีแล้วก็ต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโต แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ เอาไปปรับของแต่ละคนแต่ละบ้านได้ ได้หลากหลายครับ ได้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงครับผม
แล้วมีแนวความคิดอย่างไรครับที่ว่าจะให้เกษตรกรหรือว่าลูกค้าธกสเนี่ยได้นำเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมเนี่ยซึ่งตำบลวังน้ำแห่หรือตำบลข้างเคียงหรือที่เป็นลูกค้าธกสอยู่เนี่ยที่เขาประสบอยู่แล้วก็เรื่องการชำระหนี้ในในอนาคตเนี่ยคิดว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหมครับ
ผมว่ามันช่วยเหลือกันได้ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเกษตรกรจุดความคิดและสามารถเอาไปปรับใช้ของตัวเองได้เนี่ยไปอยู่ในแปลงของตัวเองไปทำระบบธนาคารน้ำใต้ดินของตัวเองให้ให้ให้ในพื้นที่ของตัวเองมีน้ำเนาะมีน้ำมันก็ช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มผลผลิตได้ โดยที่แบบแก้ปัญหาภัยแล้งของตัวเองที่ว่าจะมีปัญหาแล้งทุกปีอะไรเงี้ยอ่าก็ช่วยลดปัญหาได้พอลดปัญหาเกษตรกรก็ได้ผลผลิตที่ดี
เป็นลูกค้าก็มีเงินชำระเงินได้
ก็มีเงินใช่
โอเค
อนาคตก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
ครับผม
ครับก็มีไหมจากต่อไปเนี่ยธกสเนี่ยจะไปแนะนำที่อื่นอีกเช่นลูกค้าอื่นในอำเภอขานุหรือทั่วๆไปเนี่ยนะครับในเรื่องของการจะเรื่องของเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยระบบพวกนี้เอาไปร่วมเช่นตำบลไหนหมู่ไหนเนี่ยนะครับที่มันแล้งแบบเนี้ยทำธนาคารน้ำใต้ดินแล้วมันแก้ได้นะแก้แล้งแก้ท่วมเนี่ย
อืม
มีแนวความคิดพวกนี้ไหมครับต่อยอด
ก็ก็ก็มีเห็นเห็นทางพวกเอ่อทางผู้บริหารเขาก็มาศึกษาดูงานนะครับ ก็คงเอาเอาหลักการอะไรเงี้ยก็น่าจะไปต่อยอดไปคุยกันในระดับอีกต่อไปอยู่ครับ เห็น
ก็ครับ
เห็นอยู่
ครับก็ก็มีภาคเนาะ
ครับ ครับ
ภาคทางภาคเหนือเนี่ยนะครับซึ่งธนาคารน้ำธนาคารธกสในที่อยู่พิโลกเนี่ยนะครับก็ให้ผมไปดูพื้นที่แล้วก็มาดูพื้นที่ที่นี่เดี๋ยวไวๆนี้ก็มาอีกนะครับก็ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาดูงานของธนาคารธกสธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับคือโครงการพัฒนาฟื้นฟูลูกค้า
ระดับภาคเราไปมาอยู่ครับ
รายคนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่าโครงการนี้มาถูกทาง แล้วก็ขอบคุณทางธกส.เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ให้เกียรติกับอบต.วังน้ำแหในเรื่องของ เอ่อต่อยอดให้กับลูกค้าในเรื่องของการเกษตรครับ ก็ขอขอบคุณครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ